อันนี้ทางเข้าสวนยางเนาะค่ะเนาะยางก็ถือฝนก็เขียวร่มรื่นดีเนาะค่ะ ก็สิปลูกหลายอย่างหลายแนว ฝนตกร่มรื่นดี หญ้าก็มาตัดเรียบร้อยแล้ว น้องมาหอดไห้อ้องายางก็หักด้วยหั่นนะเนาะ ก็มาทานละ
แล้วเขาคุณบอก ไปจอดนี่เลย
อันนี้อีกขั้นหนึ่งค่ะแกมา
นี่คันหนึ่ง
แกปุ๋ยมา อันนี้งา
ตรงไหน
งายางค่ะจะหัก
อันนี้ว่า
แมน
โอ้ยงามฮักตัว
เดี๋ยวกันเด้อ งายางหักคนนะ งายางโค่น โอ้สิได้ สิได้เอางายางออกก่อนเพราะว่าลมมันแห้ง
ฝนลิ้นนี่เลยนี่ เอา บรรยากาศครับครึมๆ ย่านบ่แล้วเลี้ยงก่อน ฝนอ้อมข้างอ้อมแมวมาแล้วพี่น้อง
ฤดูกาลว่านปุ๋ย
ลงได้บ่นั่นน่ะ
ลงได้
เอาได้อยู่ เอา แอดมินวานปุ๋ยแล้วแอดมินวานปุ๋ย โอ้ นี่แหละครับการหาอยู่หากินท่านผู้ชมเด้ออ่าปุ๋ยมันต้องหว่านเด้อคันบ่หว่านยามยางมันก็บ่ออก ออกออกน้อยๆคันเฮาบ่หว่านปุ๋ยนะครับ ถ้าลังปีก็หว่านปีละสองเที่ยพุ่นแล้วครับปีละสองเที่ย ยี่สิบไร่เนี่ยก็เบิดโอ้ยหลายถุงอยู่ เศร้ากว่าถุงสามสิบถุงพุ่นแล้ว อ้าว ถ้าให้มันผมบ่บ่หกหรอกครับให้มันผมแม่บ้านเรารักษาดี แก ฮะ
แอดมินดูแลก่อนดูแล
แอดมินดูแลดีดิ อ่า เรารักษาสวนยางเรา สะอาดดีแต่ดิแม่บ้าน เกษตรกรมันก็จังซี่แหละครับคันบ่เฮ็ดก็จังสิไปเฮ็ดอันใดพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆนะครับ ทั้งหลังทั้งตุ้งทั้งหลังเลยมันลูกสะใภ้ครับ กับลูกชายได้เป็นผู้วาน
หันไปทางหลังนะ
ทั้งหลังนี่ซุ่มทั้งหลังเด้อ <laughs>
เดี๋ยวฝากกันหลังมาใหม่ก่อน
ฮะ
ไปท้ายทางหลังค่ะ
เดี๋ยว เออโอ้ย เออเออเออท่านผู้ชม นี่รถรถมันเป็นสองทางแบบนี้ <laughs> นี่พวกวันทั้งหลัง วานคนละทางนะนี่วานคนละทางนี่ นั่น ไม่ยางมันหักใส่อัน หักใส่บนทางรถอันนี้คือรถ อ่า เออเอา นี่เป็นทั้งสี่ นี่ทั้งนาที่แม่นแม่นเนี่ยแม่นแม่เป็นผู้วาน ตัวเป็นผู้ขับรถบาดเอา
บ่ได้ขึ้นบ่ได้เงินซ้ำ
<laughs>
เลย
เฮ็ดไปสละครับก็ดีก็จ้างเขาจ้างเขาก็มือนึงก็บ่มันหน่อยลาดหน่อยบาทนะนะ เจ้าของพ่อใดก็เฮ็ดไปสละครับท่านผู้ชมครับเอ้ยเนาะ ชีวิตล่ะ อกเอ้ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา ชีวิตมีแต่สาวอ่ะอะไรวะ
เอ๊ะ
ไม่ บ่บอกละ
โอ้ย ก็จะออกแห้งเลยแม่ล่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเรียบร้อยก็นั่นลูก
เฝ้ากันยัน ยันฝนมาอะไร ยางพื้นเขาจะได้ขายตลอดนั่นแหละครับแต่ว่ายางผมมันบ่ มีผู้มากรีดมันก็เลย ยังบ่ทันได้ขาย ว่าก็เปิดยังอยู่สามแถวบ่ทันแล้ว เพราะใครได้อยู่บ้านเป็นเก้าแล้วนะใช่ไหม เออนั่น ไปเบิ่งบรรยากาศ ว้า ต้นยางใหญ่แล้วล่ะครับต้นยางผมใหญ่แล้ว ยางมันเศร้าก็ปีแล้วนะ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ เดี๋ยวได้บัดนี้ได้ อ่า เปิดปุ๋ยก่อน